สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือรายการติดสอยห้อยตาม ติดสอยห้อยตาม ติดสอยห้อยตาม ถูกเลยจ้ะ รายการดีๆ จากชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงครับ เป็นรายการที่จะตามติดชีวิตศิลปินพื้นบ้านปักษ์ใต้ทุกแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุง มโนรา ลิเกป่า เพลงบอก รองเง็ง กลองยาว หรือกาหลอเราก็ไปครับ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 5 ครับ EP นี้เราจะเดินทางมุ่งตรงไปยังอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรครับผม ในงานทำบุญครบรอบ 100 วันการจากไปนะครับ ของบรมครูหนังจังหวัดชุมพร นั่นคือหนังสาคร สมวงศ์ครับ เมื่อกองคาราวานของชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิงเดินทางไปถึงภายในงานนะครับ จะพบกับความสนุก โหดมันฮา ดราม่าสักแค่ไหนนะครับ ติดตามดูติดตามชมใน EP ที่ 5 ครับเจ้านาย
วันนี้เรามีงานเมล็ดพันธุ์บันเทิงที่สวีนะครับ เดี๋ยวเราไป
ไม่ใช่ ปะทิว ปะทิว
ปะทิว ปะทิว งาน 100 วันปู่หมึกสาคร สมวงศ์นะครับ นี่ตอนนี้มาเอาชุดแดนเซอร์แล้วหัวเช้า เดี๋ยว นั่งนู่นเพียว ชุดแดนเซอร์ ข้างหลังนี่ก็โรงหนังตะลุงนะครับ
เด็กๆ อะ เด็กๆ อยู่ไหนอะ
นี่คือการเตรียมการหัวเช้านะครับ ไอ้นี่คนขับรถคนที่สองนะครับ สองมือขับมารถทัวร์เลย นี่คือการเตรียมงานตอนเช้านะครับ เรากำลังจะไปงาน รถตู้สองคัน รถกระบะหนึ่ง หานี่รถหน้ารถนะครับ เดี๋ยวรถแดนเซอร์จะขึ้นคันนี้หมดนะครับ รถหน้ารถ ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่นะครับ รถที่ไปวันนี้ ดับมุง ดับทับ
เขตทื่อ
ไม่รู้เลย
น่าจะไม่ดับนี่
นี่ก็เรามารับนะครับนักร้องที่จะร้องเพลงในคืนนี้ งานหนังสาครสมวงศ์ ถ้าไม่มีคนนี้จะไม่ดังเลยพี่น้อง เพลง คือในเมล็ดพันธุ์เราในเพลงคนนี้จะดังที่สุดเพราะว่าเขามันรออยู่ฟังเพลงนี้อยู่ นักร้องมาถึงนอนอยู่เลย นี่นะครับ รวนจัดกูใต้รายการนี้อยู่นั่งทักอย่างเมียเลย ไอ้เกิร์นี่รับตำรับเดียว ไปตัวตำรับ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กู ไอ้เพียวนี่ยังไงได้ก็เลยมั้งนี่ถึงไปเอานี่
มีกลองโมงจริงผับแล้วก็กลองชุดเบติด้าแล้วก็
ถูกรถเครื่องไปคันนึง ไว้เล่นตลก เพียวมึงรอคอทางนู้น ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์ ไอ้เพียวไอ้ทุกรถเครื่องใส่ไปข้างล่างนะคาดกันช่วยดับเตี้ย
รถเคยฮะ
รถเครื่องก็ไปเล่นตลกใช่ไหม
อ๋อก็ยกกันแต่น้องแกนู้นก็ไม่ใช่ยัง <laughs> แกจุ่มบอลไม่ใช่แก
มารับปีล่วงชาตรีประเทศที่นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วขึ้นรถ
ทุกปี
เดินทางนะครับ
เจ้าน้องวันนั้นแกอะไรทำก็แกบอกได้ครับ ตุกก้องก็ไม่ได้ทำ
ตอนนี้มาถึงงานแล้วนะครับ นี่นะครับเวที ในค่ำคืนนี้พี่น้อง มาจัดเตรียม นะครับ เวที ทุกคนเพื่อมั่งคืนนี้จะได้ขึ้นโรง เพลงนี้บนเวที
ผมไปตรงเหนือว่ามันจำไม่ได้ที่
นี่ถึงงานเลยนะครับงานก็ยิ่งใหญ่คืนนี้ขอบพระคุณมากที่ให้โอกาสกับพวกเราเมล็ดพันธุ์บันเทิงนะครับ ก็ตอมได้จันนี่
ผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวปรุงรสได้เลย
ในนักชิมนะครับมาจากทุรัส ชิมให้เขาคว้างหน่อยจัน
แม้อาจารย์ไม่อยากจะพูดเลยคุณ มันเปื่อยดีคุณนะกินกันได้นะแต่ว่ามัน
โชเล่ว่ะเพื่อจันลอง
อร่อย
ชิมผงหัว
อ๋อ ตัวมอเย่นี่ลาไปแล้ว
กับข้าวน้ำโปรกันนะ
ถึงนัวมอเย่นัว
นี่น่าจะนำ
ตอม นี่ผัวกลัวสองคนเลย
ไอ้แม่มันยังไม่มาทำเองสิกู
เออ
แม่มันไม่มาวันนี้ มันช่วยแล้วนี่แต่ว่าเดี๋ยวนะ
เรารสชาติเดียว
กำลังจะ เรื่องของน้ำมันนี่
ได้
ข้างนี่ต้องจำใจเค็มไม่เค็มไม่เค็ม
ตื้อถ้วยโรย
ถึงเมื่อไหมไม่เอา
ไม่กินเหรอไม่กินงูวัว โอ้ คนดีเนี่ย
ไม่กินนั่นแหละแต่ว่าเดียวไอ้กลมวะ
ชิมเลยตัวต้องพูด
เนี่ยเราชิมสักช่องตัวกัน
กินข้าวครับกินข้าวหน้าเวที
เก็บบรรยากาศ เอานั่งเลยกินหัวคนไว้กูตัว
นี่เพชรนี่คือนี่ที่มาเล่นนั่นเป็นปณีเพ่เป็นแบบเพชรเพ่
เป็นเรือเป็นต้นเป็นเกียร์
พันน้ำเพ่
เป็นทาแต่ชาติคนเดียว
อย่าทำมันนั้นนะอาจารย์ไม่ชอบนะ ไม่ได้นะอาจารย์ลงโทษเลยล่ะ
เจ๊โต ลุกได้ทีนึง
จากนี่
มาบ้างูเจือ
เนี่ยตาตาต้องมานั่นได้คือ ไม่ไหวอ่ะไม่ไหว
บ้าไป
แดนเซอร์ออกมาแล้วนะครับ นี่หนูเพียวผู้นำทีมงานคืนนี้นะครับ
ผมผ่านแดนเซอร์มาแล้วครับวิ่งครับพี่เบิร์ดชอบไหมครับ พี่เบิร์ดชอบไหมครับ
พี่เป็นเกย์ นี่นะครับหัวหน้าทีมนักร้องแดนเซอร์
ถึงแล้วนะครับ
นักดนตรีมาถึงแล้วนะครับ นำทีมด้วย คนขับรถครูเบนสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ
กินข้าวเขาเลยยุ่งเดียวเลย กินแล้ว ถึงก็เช็คข้าวนั่นเราเช็คข้าวถึง ต้องซ้อมกัน
พี่ก็สวัสดีครับ
ไม่พี่
พี่บอลสวัสดีครับ นี่นะครับ ไม่ได้รายการ หลังบ้านเมล็ดพันธุ์บันเทิง
นะครับ
นายโลสวัสดีครับตานุสวัสดีครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทีมงานมาเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่หนูรักเคยเม่นนะครับพูดดังสวัสดีครับ วิญญาณไม่ลุดลงในโจเลยมันไหวลงใน นี่นะครับ นี่ครับน้องท็อปนะครับ ยังไงเดียว
น้องคุณตั้งมาทั้งงานละมั้ง ที่นี่ของเราดีนะศิลปินมีกลองยาวเรียบร้อย เทิงบัมเทิงบัม มันเป็นยังไง
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ คนที่มาแล้วก็ไปกินข้าว
อะไร ทำไมเป็นตัวอย่างเลยนี่ไม่เป็น มาไหม ที่ภาพแบบนี้เดี๋ยวนะภาพแบบนี้เข้าใจไหม
มึงไปห้ามมาไหมเก็บ ต้องห้ามแบบนี้นะ
ตั้งตรงนี้
จะไปตั้งบนรถไหมเดี๋ยวมันห้ามมาเองเลย ตาย
ตั้งตรงไหนตรงนู้นเอาไปไว้ในรถเจ้าของอยู่มาเนี่ยกูว่าแล้วไปแล้ว
ตึ้งเดี๋ยว ไอ้เฮ้ยทำไมดีดิแล้วโรงนั่งมันอยู่หรือ เอา ไอ้คนหนึ่งใส่บน คนหนึ่งใส่ล่าง
ไม่ใช่เพื่อเป็ด ใช่เพื่อนี่ นี่มันต้องนะ
เออ มา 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 แล้วไอ้ไร คนหนึ่งใส่บน คนหนึ่งใส่ล่าง
มึงถือข้างบนของมึงนะ เออ
เออ นั่นแหละมัน เออ แต่ทำแบบนั้นไม่ถูก ฮะ
ถูก ถูก ทำมา 10 ปีแล้วไม่ถูกหรอก
แล้วไหน แล้วครึ่งจอ
มึงใส่ไม่ดี ไอ้ไรคนมันก็ได้เลยเหรอ มึงไปก็มา
นี่แหละ
เออ ปิดก็ไปแล้ว
ไม่บายมนุษย์เดียว
คนมันเคยแม่น เคยแม่นอยู่นี่ นี่นะ ไอ้เคยแม่นก็ชูนี่ ไป ไป คนเอามานี่ ไป ไป มา ไป ไป โอเค ตาย มันหุ่นแหลกเลย นั่นแหละ
ดู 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 หัวแทงไปเลยนะ เบิกตรงนี้
หมดเวลาครับพี่น้อง ผ่านพ้นไปสำหรับช่วงของการเดินทางและเตรียมความพร้อมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอาเองครับ ตบมือทีครับ ช่วงของการแสดงบนเวทีจะเป็นไปในรูปแบบใดครับ อย่าลืมครับ พรุ่งนี้เวลาเดิมครับ มาติดตามใน EP ที่ 6 ครับ สำหรับ EP ที่ 5 ผ่านพ้นไปครับผม เป็นไงครับ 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 เป็นไงครับ